สวัสดีครับ กลุ่มผมมานำเสนอ การใช้ Hyperlink นะครับ ขั้นตอนแรกก็เข้า ArcMap สิบ นะครับ จากนั้นก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เรา connect ไว้นะครับ นำไฟล์ที่เป็น Polygon อำเภอออกมาครับ การแสดงชื่ออำเภอก็คลิกขวาที่ ไฟล์อำเภอนะครับ แล้วไป Label Feature ครับ การเปลี่ยนสี ก็คลิกขวาแล้วก็ไป Property ครับ ไป Category นะครับ Add all value เลยครับ หรือใครไม่ชอบสีก็เปลี่ยนได้ครับ โอเค ต่อไปเป็นการ identify หรือ hyperlink นะครับ ก็คลิกเข้าไป ตรงเมาส์จะมีไอคอนขึ้นมานะครับ ทีนี้คลิกที่อำเภอครับ อ่า แล้วคลิกขวา ไปที่ add hyperlink ครับ ทีนี้เข้าที่ link to a document ครับ คลิกเบา อ่าจะมีรูปขึ้นมา แล้ว open นะครับ โอเค การเช็คก็เข้าที่ไอคอน hyperlink ครับ จะขึ้นเป็นไอคอนสายฟ้าที่เมาส์ แล้วกดไปเลย ครับผม ต่อไปเป็นการ identify ยู อาร์ แอล นะครับ ทำเหมือนเดิม ก็ add hyperlink link to a ยู อาร์ แอล ครับ ทีนี้ลองพิมพ์เป็น Google นะครับ ครับผม ลองเช็คเหมือนเดิมครับ ต่อไปเป็นการ add อีกแบบหนึ่งนะครับ เข้าเป็น Open Attribute ครับ ลองพิมพ์ ก่อนจะพิมพ์ก็ต้องเข้าที่ Editor นะครับ Start Editing แล้วเราจะพิมพ์ตรงนี้ได้ครับ การที่เราจะพิมพ์ตรงนี้เราห้ามไปกดตรงที่เราลิงก์ไว้ก่อนแล้วครับ เพราะมันจะไม่ขึ้น เราต้องไปที่ว่างๆครับ ตรงปัจจุบันคามเมื่อกี้ไม่ได้ อำเภอนาดีเมื่อกี้ไม่ได้ครับ เราต้องไปอำเภอเมืองปราจีนบุรี ลองพิมพ์ YouTube เข้าไปครับ ต่อไปก็ Save Edit ครับ Stop Editing ครับ ต่อไปก็คลิกขวาที่อำเภอครับ Property ครับ เข้า Display ครับผม แล้วไป Hyperlink คลิกถูกถูกที่ Support นะครับ Support Hyperlink แล้วเปลี่ยนเป็น ยู อาร์ แอล ครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น Hyperlink ครับผม กดโอเคเลยครับ ทีนี้การเช็คก็กด Hyperlink ครับ เมื่อกี้เรากดที่อำเภอเมือง นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการ Map tips นะครับ คลิกขวาที่อำเภอครับ Property เข้า Display ครับผม เข้า Show Map tips นะครับ เปลี่ยนให้เป็น Area นะครับ แล้วกดโอเคได้เลยครับ ทีนี้ไปตรงอำเภอนะครับ มันจะแสดง Area ออกมาครับ ต่อไปเป็นการ HTML Popup นะครับ คลิกที่ไอคอนนะครับ แล้วกดที่อำเภอได้เลยครับ สมมติถ้าใครไม่กดแล้วไม่ขึ้นนะครับ ให้กดที่คลิกขวาที่อำเภอนะครับ ไป Property HTML Popup นะครับ แล้วติ๊กตามนี้ได้เลยครับ ครับผม กลุ่มผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ